เพราะคุณเบอร์หนึ่ง คุณไม่มีพี่เลี้ยงแล้ว
ค่ะ
คุณหมดแล้วอะคุณต้องคิดเองกรุงเทพนนทบุรีและก็สมุทรปราการ
แล้วก็สมุทรปราการไม่ถึง 1% ของประเทศไทยแต่ว่า
ฮะแต่มีการใช้ไฟเกือบ 30% คนเมืองเนี่ยจะไม่ยอมรับคุณภาพไฟที่ไม่ได้มาตรฐาน staff ของ MEA นี้ประมาณ 7,800 คน
7,800 คนเลย
ผมมองว่าเขาคือหัวใจในการที่จะทำให้แผนยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ CEO เนี่ยไม่ใช่หมายถึงตัวผู้ว่าการคนเดียว คนเท่านั้นนะครับทำยังไงให้เขาแกร่งทำยังไงให้เขาตัดสินใจแทนเราได้ รู้จักวิธีการบริหารจัดการ ยามที่ไม่มีเรา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ The Pulse Behind the Leaders Beat และทุกท่านอยู่กับไข่มุกนันพัฒน์ชัยสิริพุ่มคีรีค่ะ วันนี้รายการ The Pulse นะคะ จะพาทุกท่านไปสำรวจเส้นทางผู้นำของผู้นำหนึ่งท่านในองค์กรรัฐวิสาหกิจ ผู้ซึ่งอยู่เบื้องหลังความสว่างไสวของเมืองหลวงค่ะ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง ท่านวิลาศเฉลยสัตย์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมุกสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะท่านผู้ว่าขออนุญาตนะคะ อยากให้ท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่า ตอนนี้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงมานานเท่าไหร่แล้วตั้งแต่ปีไหนคะ
อ๋อผมเริ่มดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนะตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม 2565 จนถึงวันนี้ก็ 3 ปีเศษๆแล้วนะครับ
3 ปีเศษๆแล้วตั้งแต่ปี
ครับครับ
2565 3 ปีเศษๆค่ะ
565
อยากให้ท่านย้อนเวลากลับไปนิดนึงค่ะ เส้นทางของการเป็นผู้นำนะคะ ของการเป็นผู้ว่าการของท่านนะคะ เริ่มต้นจากตรงไหนอยากทราบจริงๆว่า หากย้อนกลับไปในอดีตท่านเคยเห็นภาพวันนี้บ้างไหมคะ
ตั้งแต่ผมเรียนจบเลยแล้วกันนะฮะคนจบวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ย มันมีไม่กี่ที่นะฮะที่
ท่านจบวิศวกรรมไฟฟ้า
ใช่ฮะใช่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปทำงานที่เกี่ยวกับที่เราเรียนใช่ไหม
ค่ะ
การไฟฟ้าเนี่ยเป็นหนึ่งในองค์กรที่พวกเราหมายมั่นที่จะเข้ามาทำงานนะฮะผมก็ได้เข้าการไฟฟ้านครหลวงนะครับเมื่อปี
ค่ะ
2533
เป็นที่ทำงานที่แรก
เป็นที่ทำงานที่แรก
โอ้โห
ยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้เลย
ครับตอนแรกก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลงานสำคัญนะครับโปรเจกต์ใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับสนามบินโรงพยาบาลศูนย์ราชการ
ค่ะ
นะครับงานต่างๆส่วนล้วนแต่เป็นงานโปรเจกต์
หากเราย้อนกลับไปตอนนั้นท่านทำอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าอะไรคะ
วิศวกรไฟฟ้า
วิศวกรไฟฟ้า
เป็น project engineer
Project Engineer แล้วก็ได้รับการดูแลโปรเจกต์ใหญ่ๆเหมือนกันเนาะ
ใช่ฮะแล้วก็ดูแลในเรื่องของระบบไฟฟ้าแรงสูงมาโดยตลอด นะครับการทำงานในเรื่องของการเป็น project engineer เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะใช้
ค่ะ
องค์ความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านวิศวกรรมการดูแลคนการดูแลกระบวนการทำงาน
ค่ะ
การดูแลเรื่องการจัดซื้อหาของ จิปาถะเหมือนเราทำคนเดียว แล้วก็ขยับขยายขึ้นมาเป็น Project Manager จาก
อาจาก Project Engineer เป็น
Project Engineer เป็น
Project Manager
Project Manager นะครับแล้วจริงๆจริงๆถ้าชื่อภาษาไทยก็คือเป็นหัวหน้าแผนก
ค่ะ
เป็นผู้อำนวยการกองเป็นผู้อำนวยการฝ่าย
อืม
นะครับ ตอน ในระดับกองก็มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงได้รับ มอบหมายให้ดูแลงานทางด้านพลังงาน ช่วงนั้นประมาณปี 2550 ก็จะมีเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานเข้ามาการใช้พลังงานทดแทนเข้ามา
อืม ค่ะ อืม
ผมเป็นผู้อำนวยการ กองบริหารจัดการพลังงาน
ค่ะ
คนแรกเราได้มอบหมายงานที่มันอะไรใหม่ๆสร้างอะไรใหม่ๆมาตลอดชีวิตการทำงาน
อา
นะครับเสร็จแล้วหลังจากเป็นผู้อำนวยการกองทางด้านพลังงานแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปเป็นผู้อำนวยการทางด้าน ฝ่ายธุรกิจ
อืม
นะครับแล้วก็ยาวขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการเป็นรองผู้ว่าการจนถึงเป็น ผู้ว่าการนะครับ
ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาไกล
อืม
ถึงขนาดนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราทำงานทุกตำแหน่งที่ได้รับมอบหมาย
อืม
คือจัดมาเต็มร้อยเลย
ค่ะ
ตอนเป็นวิศวกรก็เต็มที่ตอนเป็นหัวหน้าแผนกก็เต็มที่ตอนเป็นผู้อำนวยการกองก็จัดมาเต็มที่เลยนะครับ
อืม ค่ะ
คือมันมีเตรียมพร้อมมานะเตรียมพร้อมในที่นี้ไม่ใช่เตรียมพร้อมเป็นผู้ว่าการเตรียมพร้อมในระดับที่จะขยับต่อไปสุดตรงไหนก็
อืม เตรียมพร้อมในเส้นทางอาชีพของเรา
เส้นทางอาชีพของเรานะครับเรามารู้ตัวอีกทีก็คือตอนเป็น ผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจ
อืม
เนื่องจากเรามีศักยภาพ
ค่ะ
เพียงพอที่จะขึ้นไปถึงผู้ว่าการ
อืม
นะครับแล้วก็ด้วยความที่ MEA นะครับต้องบอกว่าเป็นองค์กรที่ให้โอกาสทุกคน
ค่ะ อืม
ไม่ใช่คนที่มาจากสายงานโน้นสายงานนี้คุณมีความสามารถคุณมี potential คุณมี performance ที่จะไปต่อได้ก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ว่าการผมอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด
อืม อืม
ใน MEA นะครับคนเก่งมีหลายคน
ค่ะ
แต่ผมเหมาะที่สุดในเวลานั้น
อา
ถึงได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ว่าการที่มาจาก ฝ่ายธุรกิจครับ
ชอบคำนี้มากเลยไม่อาจจะไม่ใช่คนเก่งที่สุดแต่เหมาะที่สุดณช่วงเวลานั้น
ณช่วงเวลานั้นใช่ครับ
อา โอเคแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวล่ะคะท่านเตรียมตัวอะไรบ้างก่อนที่จะขึ้นมารับตำแหน่งผู้ว่าการ
ก็แน่นอนความเป็นมืออาชีพทางด้านวิชาชีพ
อืม
ต้องแน่นมาก่อนนะครับ
อืม
เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางดูแลคน
เปลี่ยนไปในทางดูแลคน
ฮะจาก อะไรเรียกว่าอะไรนะจาก technical
อือฮึ
manager
ค่ะ
เป็น people manager
อืม
นะครับประมาณแถวแถว ผู้อำนวยการฝ่ายผู้อำนวยการกองก็เริ่มเป็นแล้วแทนที่เราจะดูเรื่องเทคนิคอย่างเดียวเราดูเรื่องคนด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการพัฒนาทางด้านการเป็นผู้นำ
อือฮึ
ผมมาจาก project engineer นะ
อืม
มันมีผู้นำมันมี leadership ติดตัวมาแล้วเพราะว่ามันต้องดูภาพรวมทั้งหมด
ค่ะ
พอขึ้นมาในระดับ ผู้บริหารระดับกลางระดับสูง เราก็ยิ่งชัดเจนขึ้น
อืม
มีความเป็นผู้นำมีการได้รับการ train นะ
ค่ะ
เรื่องของหลักสูตร development management ต่างๆนะครับทำให้
อืม
สามารถที่เอาความรู้จากการปฏิบัติงานจริง
อืม
นะครับมาบริหารจัดการทั้งโครงการต่างๆที่ได้รับมอบหมาย
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ต้องใช้แบบพลังอย่างมากเลยนะครับแล้วโครงการบางช่วงเวลาเนี่ยมีอุปสรรคต่างๆก็ได้มีการแก้ปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงที่เกิดน้ำท่วม
อืม อืม
ใหญ่ๆนะครับผมก็ยัง
ค่ะเรามีผลกระทบเยอะเนาะ
เรามีผลกระทบฮะโครงการ delay มีถูกปรับมี สู้มาทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราขึ้นมาเป็นข้างบนนี้นะครับแล้วประจวบเหมาะกับทางองค์กรเนี่ยได้มีการมีหลักสูตรในการพัฒนาคนของ
อืม
MBA
ค่ะ
นะครับมี HR Development Plan
อา
พัฒนาผู้บริหาร
ค่ะ
นะครับทำให้เราสามารถที่จะ ใช้ความรู้ความสามารถเข้ามาเป็นผู้ว่าการนะครับ
ค่ะ ได้ยินว่ามีกระบวนการที่เรียกว่าคล้ายๆกับ one on one executive coaching
แน่นอนครับ One on one เนี่ยเป็นเรื่องที่ ตรงกับ อะไรนะ ลักษณะงานของเรามาก
อืมค่ะ
คือเราดีไซน์เองไง
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย one on one ที่จะเรียนกันเนี่ยก็แถวผู้ช่วยผู้ว่าการ
อืม
หรือรองผู้ว่าการเนี่ยฮะ
ค่ะ
เราเป้าหมายเราอยู่ที่ผู้ว่าการอยู่แล้วถูกไหมครับ
อือฮึ ค่ะ
เราอยากรู้อะไร เรามีโค้ช เราก็บอกว่าเราอยากผมอยากเป็นผู้ว่า
อืม อืม
ผมอยากเป็นผู้ว่าการเนี่ย ต้องเรียนรู้อะไรบ้าง
ค่ะ
one on one ก็จะให้ข้อมูลว่าตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมผมบอกไม่ใช่ มันเพิ่มตรงนี้สิอะไรเงี้ยคือเราดีไซน์หลักสูตรพร้อมด้วยไปด้วยกัน
หมายถึงว่าตัว one on one executive coaching ก็จะมาเป็นกระบวนการที่ช่วยดีไซน์ร่วมกันว่าเราอยากที่จะพัฒนาไปตรงไหนถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่โค้ชกับเราทำงานเป็นเนื้อเดียวกัน
อา อา
เป้าหมายคือผู้ว่าการนะ
อืม
เขาต้องมี องค์ความรู้อะไร
ค่ะ
ในช่วงเวลาที่จะเป็นแต่พอตอนเรียนยังไม่ได้เป็น
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะสอนพอสอนตรงนี้เราก็ขอเพิ่มนะครับสุดท้ายก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีองค์ความรู้ต่างๆมีลักษณะของความเป็นผู้นำมี leadership ตามความต้องการขององค์กรได้
แล้วก็พอท่านได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงแล้วค่ะอยากถามมุมมองของท่านว่าท่านมีความท้าทายอะไรที่มองเห็นบ้างในช่วงแรกๆที่ขึ้นมาเป็นผู้ว่าการนะคะ
ความท้าทายแรกๆก็คือมือใหม่หัดขับ
อืม
ใช่ไหมฮะ ความเป็นผู้นำเนี่ย องค์ประกอบต่างๆนะครับเรื่องดูแลคนจะดูแลยังไง เรื่องของขบวนการในการทำงาน ไม่มีใครสอนแล้วนะ
อืม
เพราะคุณเบอร์หนึ่ง คุณไม่มีพี่เลี้ยงแล้วคุณหมดแล้วอะ
ค่ะ อืม
คุณไม่มีพี่เลี้ยงคุณต้องคิดเองคุณต้องหาความรู้ ต่างๆนะครับหากลยุทธ์ หาวิธีการในการสร้างแผนการดำเนินงานทำระบบต่างๆเพื่อให้สามารถที่จะบริหารจัดการองค์กรได้ผมมักจะใช้การทำงานที่เป็นระบบ
อืม ค่ะ อืม
เพราะด้วยความที่เราหนึ่งเราเป็น engineer เนี่ยมันจะถูกสอนในเรื่องของ systematics
อือฮึ
เรื่องของการวางยุทธศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะก็กำหนดการวางยุทธศาสตร์ให้เป็นแกนกลาง
ค่ะ ค่ะ
ของการทำงานมาก่อนเพื่อเอาไปช่วยใน อะไรอะพวกความท้าทายต่างๆที่จะเกิดขึ้นพอความท้าทายเราก็เก็บเลยประเด็นนี้มาเราต้องมียุทธศาสตร์ไปปิด
อืม
gap ประเด็นนี้มาเรามียุทธศาสตร์นี้ไปปิด
ค่ะ
gap
อืม
นะครับพอเราได้หมดแล้วเนี่ยตอนหลังนี่เราก็สามารถที่จะสร้างยุทธศาสตร์ของการบริหารคนบริหารความเสี่ยงบริหารความยั่งยืนซึ่งอยู่บนแกนกลางของยุทธศาสตร์องค์กร
อืม ค่ะ
เราก็เลยใช้แบบนี้มาทำให้เรา ปรับ จูนต่างๆนะฮะให้ยุทธศาสตร์เราเฉียบคมขึ้นตั้งแต่ปีที่1ปีที่2ปีที่
อืม ค่ะ
3เป็นต้นมาครับ
ดูเหมือนว่าท่านจะให้ความสำคัญกับการวางแผนยุทธศาสตร์แล้วก็ยุทธศาสตร์แล้วก็เดินตามแผนนั้นเนาะ
ถูกต้อง
หากเราพูดถึงยุทธศาสตร์การพัฒนาคนล่ะคะท่านที่นี่มียุทธศาสตร์การพัฒนาคนยังไงบ้าง
วันนี้ชัดเจนนะครับเรามี HR Pipeline
อือฮึ HR Pipeline คืออะไรคะท่าน
HR Pipeline ก็คือแผนพัฒนาคน
อือฮึ
หรือที่เขาเรียก HRD
HRD
HRD นะฮะ
ค่ะ
Human Resource Development Plan นะครับ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนที่เราจะรับพนักงานเลยเราต้องคัดเลือกคนที่มีคุณสมบัติ
อือฮึ
อย่างไรที่จะเข้ามา MEA
อืม
นะครับนอกจากจะเป็นคนที่มีความรู้ พื้นฐานทางด้านวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นวิศวกรเป็นช่างเทคนิคเป็นนักบัญชีเป็นนักเศรษฐศาสตร์โน่นนี่นั่นเนี่ยเราก็ต้องมีการคัดมีการสอบแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในวิชาชีพนะ
ค่ะ
เรื่องที่2ก็คือเรื่องของภาษา
อือฮึ
เรื่องที่3ก็คือการเป็น ที่จะต้องมีความรู้ทางด้านดิจิทัล นะฮะเป็น
อืม
Data
ค่ะ
Analytics
อืม
ติดตัวมาด้วยนะเพื่อเราต้องเอามาใช้ในการที่จะ
ค่ะ
transform องค์กรนะฮะไปสู่การเป็น
อืม
Digital Organization ซึ่งอยู่ในนโยบายอยู่ในยุทธศาสตร์ของเราพอเข้ามาแล้วนี่ก็สู่กระบวนการฟูมฟักพัฒนานะครับมีการอบรมโน่นนี่นั่น
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าถามในมุมมองของท่านเอาสักหนึ่งทักษะที่ท่านมองว่าแบบสำคัญมากกับการเป็น talent ของ MEA ท่านคิดว่าทักษะไหนที่ควรจะต้องมีทักษะเนี้ยแหละ
คือตอนนี้เรามีในเรื่องของการพัฒนา ระบบไฟฟ้าเป็น Smart Metro Grid
Smart Metro Grid ค่ะ
ก็คือ Smart Grid ทั่วๆไปนะแต่ว่าของเราเนี่ยมันอยู่ในเมือง
อือฮึ ค่ะ
เรามีระบบบริหารจัดการทางด้านสายใต้ดินด้วย
อืม
ทุกๆอย่างเราเลยเรียก Smart Metro Grid
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เป็น Talent ต้องมีความเข้าใจ ทั้งในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีระบบไฟฟ้า
อืม อืม
ระบบสื่อสาร ระบบเทคโนโลยีมารวมกัน
ค่ะ
เพื่อให้เป็นระบบ Smart Grid นะครับเพราะต่อไปเนี่ยผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องมาที่การไฟฟ้า
อืม อืม
สามารถที่จะติดต่อบนแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน
เรามี ME โหลดได้เลยเรามี
โหลดได้เลย
MEA Smart Life เสร็จแล้วเนี่ยการแก้ไขไฟฟ้าขัดข้องเนี่ย แทนที่เราจะต้องเมื่อก่อนนี้เรารู้เพียงว่าซอยไหนไฟดับ
อืม
ถนนไหนไฟดับ
ค่ะ
พอเราพัฒนาเป็น Smart Metro Grid เราจะรู้ว่าบ้านหลังไหนไฟฟ้าดับ
รู้ถึงบ้านเลยหลังไหน
รู้ถึงบ้านหลังไหนเลยเพราะเราติด
อืม
Smart Meter Smart Meter จะส่งข้อมูลมา เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเป็น
อืม
engineer ธรรมดา อาจจะจบไฟฟ้ากำลัง
อืม
ไม่พอ
ค่ะ
คนที่จบไฟฟ้าสื่อสารก็ไม่พอ
อืม
คนที่จบจากทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลไม่พอมันต้อง blend เข้าด้วยกัน
ค่ะ
นะครับในการคัดเลือก Talent ก็จะใช้วิธีการแบบนี้เอา outcome เป็นตัวตั้ง
อืม
แล้วก็ประเมินผลเขาทำอะไรได้บ้างนะครับก็ต้องใช้องค์ความรู้เป็น
ค่ะ
integration ของศาสตร์ต่างๆ
อืม
เพื่อทำให้ outcome ที่เราต้องการเนี่ยได้ผลตามเป้าหมายที่เราวางไว้
โอเค ทีนี้ใน MEA ทั้งหมดเรากำลังพูดถึงจำนวนประชากรใน MEA เนี่ยมีทั้งหมดกี่คนคะ
ประชากร staff ของ MEA นี้ประมาณ 7,800 คน
7,800 คนเลย
ฮะ
เยอะมาก
ครับ
พอเข้าใจว่า MEA นี่เราดูในเรื่องของ การให้เขาเรียกว่าไฟฟ้ากับในกรุงเทพ
มีกรุงเทพนนทบุรีและก็สมุทรปราการ
แล้วก็สมุทรปราการ
พื้นที่ 3 จังหวัดเนี่ยไม่ถึง 1% ของประเทศไทยนะครับ
ไม่ถึง 1% ของประเทศไทยแต่ว่า
ฮะแต่มีการใช้ไฟเกือบ 30%
โอ้โหชาวกรุงเราต้องฟังไว้เลยนะคะเราใช้ไฟนะคะ30
ประมาณ 29 ก็ประมาณ
29ก็เกือบ30 แล้ว อืม
30% ของประเทศนะครับแล้วก็เป็น ระบบไฟที่ เขาต้องการคุณภาพสูงกว่าระบบไฟปกติ
อืม
คือเราพัฒนาระบบไฟฟ้าของเรามาเนี่ยนะฮะตั้งแต่ต้องมีเพียงพอนะ
ค่ะ
ต้องมีเพียงพอต้องมีความแข็งแรงนะครับระบบ โดนพายุโดนอะไรนี่ก็ยังพออยู่ได้
อืม
ต้องมีความมั่นคงนะครับต้องมีเป็น
ค่ะ
reliable grid
อืม
สุดท้ายถึงมาเป็น smart grid เพราะนั้นเนี่ยคนเมืองเนี่ย
ค่ะ
จะไม่ยอมรับคุณภาพไฟที่ไม่ได้มาตรฐาน
อืม
ลองไฟดับเนี่ยบ้านคุณมุกไฟดับสักชั่วโมง
โอ้
คงจะต้องโทรหาผมนะฮะหลังจากนี้
ไม่ไหวเลยค่ะเดี๋ยวขอเบอร์ท่านส่วนตัวนะคะเผื่อ
<laughs>
<chuckles> วันไหนไฟดับ
ครับ
โอเคทีนี้ 7,800 กว่าคนค่ะท่านเห็นความยากอะไรบ้างในวันที่ก้าวขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งผู้ว่าการแล้วเราต้องดูแลคน 7,800 กว่าคนเนี้ยมันมี challenge อะไรเรื่องของคนบ้างไหมคะ
ผมใช้ เรียกว่า Design Thinking
อือฮึ
เอามาคิดว่าจะ solve เรื่องนี้ยังไงนะครับเรามียุทธศาสตร์ในการวาง 1 2 3 4 เป้าหมายคือการเป็นองค์กรที่มีความยั่งยืนทางด้านพลังงานนะครับ
อืม
ในปี 2580 อันนี้ความชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็มีการพัฒนา period ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้ใครจะทำล่ะครับ
ใครจะทำ
ใช่ไหมก็คือ 7,800 นี่แหละจะต้องทำถูกไหม
เออค่ะ
7,800 ที่จะทำเนี่ยผมมองว่าเขาคือหัวใจในการที่จะทำให้แผนยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ
ก็ต้องมีการพัฒนา
อืม
มันมียุทธศาสตร์บอกไว้ว่า แต่ละธีมนี้เรื่องของระบบไฟฟ้า
อืม
เราจะต้องพัฒนาคนไปตอบรับระบบไฟฟ้านะครับระบบเทคโนโลยีใหม่นะครับระบบที่จะต้องตอบสนองโซล่าที่เข้ามา
ค่ะ อืม
ตอบสนองรถยนต์ EV ที่เข้ามา
อืม
ตอบสนองการต้องการความใช้ไฟฟ้าเร่งด่วน
อืม อืม
ของคนเมือง
ค่ะ
นีดของคนเมืองหลวงเนี่ยเทียบกับคนต่างจังหวัดนะฮะเขารอไม่ได้
ค่ะ อืม
นะครับเข้าถึงเร็วอะไรต้องมาหมดนะฮะเพราะคนที่ถูกพัฒนา มาจาก 7,800เนี่ยที่มีพื้นฐานทั่วไปธรรมดาเนี่ย
อืม ค่ะ
รับมือไม่ไหวแล้วครับถ้าไม่ถูกการพัฒนาไม่ถูกการสอนไม่ถูกการโค้ช
อืม อืมอืม
ไม่ถูกการเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยไม่มีทางที่จะสามารถไปทำให้ยุทธศาสตร์เราประสบความสำเร็จได้
ถ้างั้นท่านค่อนข้างให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาคนอย่างที่บอกไปว่าคนคือหัวใจของ MEA
ครับ
ในเรื่องของ ความเป็นอยู่ของพนักงานบ้างล่ะคะ wellness well-being ที่นี่ได้ข่าวมาว่ามีในเรื่องของการดูแล well-being ของพนักงานด้วย
แน่นอนครับเราให้เขาทำงานนะฮะเราให้พี่น้องเราทำงานให้กับองค์กรเราก็ต้องดูแลเขาเป็นอย่างดี
อืม ค่ะ
นะครับเรื่องของ well-being เนี่ยเรื่องของสุขภาพ เรามีการตรวจ ร่างกาย
สุขภาพกาย
สุขภาพกายสุขภาพใจ
อืม ใจด้วย
มีโปรแกรมด้วย
ค่ะ
มีโปรแกรมการตรวจสุขภาพด้วยเพราะเรามีโรงพยาบาลการไฟฟ้านครหลวง
อืม โรงพยาบาลของเราเองเลย
โรงพยาบาลของเราเอง
อันนี้ให้บริการเฉพาะพนักงานหรือว่าคนทั่วไปคนนอกก็
มีคนนอกด้วยฮะคนนอกด้วย
ใช้บริการได้
คนนอกใช้บริการได้อยู่ที่สามเสนนะ
อา อยู่ที่สามเสนค่ะ
ครับ พอเรามีโรงพยาบาลเราก็สามารถดีไซน์โปรแกรมเรื่องของสุขภาพให้กับพนักงานต่างๆคนของ
อืม
MEA เนี่ยมีบางส่วนนะครับต้องบอกว่ามีบางส่วนน้องๆใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ อืม
มีลักษณะการคล้ายๆ burnout
อืมภาวะเบิร์นเอาต์
ภาวะ burnout
หรือภาวะหมดใจในการทำงานหมดไฟด้วยเนาะ
ฮะ ฮะก็คงยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่
ค่ะ
เรียกว่าเขาอาจจะเข้ามาใหม่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิต
ค่ะ
มีการมีภาระงานที่ถาโถม
อืม
ถ้าคนที่จัดการไม่เป็นเนี่ยก็จะทำให้เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายความรู้สึกท้อแท้ความรู้สึกที่อะไรมันไม่สามารถที่จะบริหารจัดการตัวเองได้ถูกไหมฮะ
อืม
โรงพยาบาลก็ให้คำปรึกษาเรื่องนี้นะ
ดูแลเขาในเรื่องนี้ด้วย
ดูแลเขาในเรื่องนี้มีคุณหมอโดยตรงมาดูแล
อืม
ในเรื่องของทางด้านสุขภาพ
อืม
ที่ไม่ต้องใช้หมอ
อืม
ก็คือเรื่องของการจัดการทางด้านการ พัฒนาสุขภาพ
ออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ออกกำลังกายนะครับเราก็จะมีศูนย์ออกกำลังกายประจำที่ทำการไฟฟ้าทั้งหมดนะครับมีพวกเครื่องเวทเครื่องวิ่งวิ่งสายพานโน่นนี่นั่นเนี่ย
อา ค่ะ อืม
นะครับแล้วเราก็มีกีฬาประจำปี
ค่ะเหมือนกีฬาสีอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มีกีฬาเหมือนกีฬาสี อีกที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องที่ทำให้เขาผ่อนคลายก็คือ เรามีโครงการ MEA Voice
MEA Voice คือโครงการอะไรคะ MEA Voice
เราจะมีการประกวดร้องเพลงคนของ MEA
โอ้โฮ ประกวดร้องเพลงคนของ MEA
ถูกต้องถูกต้องครับแต่เป็นคนข้างในนะ
ค่ะ
เราก็มีเนื่องจากเรามีสโมสรการไฟฟ้านครหลวง
อืม
เราก็มีน้องๆอ่ะถ้าพูดเรื่องนี้นะน้องๆใหม่ๆเนี่ยสนใจมาก
อืม ชอบเรื่องนี้เลย
ชอบตรงนี้เลยโอ้โหเข้ามาสมัครโน่นนี่นั่นเราก็ประกวดซะเลย
อาแล้วท่านได้มีโอกาสไปดูเขาประกวดบ้างไหมคะ
ให้เขาผ่อนคลายจากการทำงาน ไปดูครับไปดูครับไปร้องด้วยครับ
เป็นยังไงไปร้องด้วยท่านร้องเพลงอะไรคะ
<laughs> เดี๋ยวไว้เอาหลังไมค์แล้วกันนะครับ
อาได้
<laughs> เราก็มีเข้าคือ CEO เนี่ยมันต้องเข้าไปทุกอย่าง
อืม
เข้าไปเป็นตัวอย่างในการออกกำลังกายเข้าไปเป็นตัวอย่างในเรื่องของโปรแกรม ต่างๆนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเราใส่ใจ
ค่ะ อืม
รู้ว่าเราให้ความสำคัญกับน้องๆพวกนั้น
อืม เมื่อกี้จากที่ท่านได้แชร์หลายๆเรื่องทำหลายๆอย่างทั้งพัฒนาคนทั้งโครงการ well-being ต่างๆทั้ง MEA Voice นะคะอยากรู้ว่าผลลัพธ์จากการที่เราทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
เราได้รางวัล
อา
นะครับรางวัล Best Employer นะครับเมื่อ 2564 นี่ก็เป็นเรื่องที่เรามีการพัฒนาบุคลากรของเรา
Best Employer ค่ะ ค่ะ
ตามเกณฑ์ของเขา
อืม
คือ MEA เนี่ยจะใช้สไตล์แบบ คือเวลาที่เราพัฒนา โครงการอะไรสักอย่างพัฒนาคนพัฒนาโน่นนี่นั่นเนี่ยแล้วมีเกณฑ์รางวัลอยู่นะครับ
อืม
เราก็ไป apply สิ่งที่เราจะได้จากรางวัลนะฮะนอกจากได้รางวัลตัวรางวัลแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
แน่นอนนะครับเราดีใจแน่นอนเราได้รางวัลอีกส่วนนึงก็คือกรอบการทำงานต่างๆที่รางวัลนั้นกำหนด
ค่ะ อื
เพราะถ้ารางวัลนั้นเขากำหนดมาแสดงว่ามันต้องเป็นของดีถูกไหมฮะมันต้องเป็นของที่บริษัทชั้นนำอื่นๆเนี่ยเขาใช้กัน
ม อืมอืม อืม แล้วเราจะพลาดได้ยังไง
เราก็เลย apply นะครับเพื่อเอากรอบงั้นมาทำงาน
ค่ะ อืม
นะครับนอกจากรางวัลBest Employer แล้วเนี่ยเรายังได้รางวัลทางด้านความยั่งยืนทางด้าน
ค่ะ
Sustainability ทางด้านมนุษยชน
อืม
จะเห็นว่าที่ผมพูดนี้เอาเฉพาะรางวัลที่เกี่ยวกับคนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รางวัลทางด้านเทคโนโลยีเราคงไม่
อืม
ได้พูดไปดีนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราเอากรอบในการพัฒนาพวกนี้มาใช้ เพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเชิงวิทยาศาสตร์
อืม
มันหายากนะครับตัวชี้วัดทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ย
ค่ะ อืม
นะฮะเราจะดูแลทุกคนให้เท่าเทียมยังไง
ค่ะ
นอกจากรางวัลที่เราได้มาซึ่งเราถือว่าเป็นผลลัพธ์แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
คนที่เรา train ในเรื่องของ District CEO เนี่ย
อืม
เวลาขึ้นมาเป็นในระดับ Executive นะฮะ level ไม่ว่าจะเป็น CXO ทั้งหลายนะ C level นะฮะ
ค่ะ อืม
เราจะรู้ได้เลยว่าคนนี้ผ่านหลักสูตรแบบนี้มาเนี่ยพูดเรื่องบัญชีรู้เรื่องพูดเรื่องการเงินรู้เรื่องพวก
เรามั่นใจได้เลย
เรื่องพูดเรื่องยุทธศาสตร์ก็รู้เรื่อง นะเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องใช้เวลามากในการที่จะไปถ้าเขาไม่ได้ผ่านหลักสูตรพวกนี้มาก็ต้องเริ่มต้นใหม่ Engineer ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกที่เกี่ยวกับพวกการเงินพวกอะไรหรอกครับ
อืม
เพราะเราสอนออกมาเนี่ยเราก็จะทำให้เขาเติมเต็ม
ค่ะ อืม
เขาก็จะไปต่อเป็น CEO ในอนาคตที่สมบูรณ์แบบครับ
เพราะว่าเราเติมทุกๆแง่มุมของการเป็น entrepreneur ตั้งแต่วันนี้เลย
ใช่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 
เมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่อง CEO ค่ะอยากรู้ว่าเรามีแผนหรือว่า มีวิธีการเตรียมตัว CEO ของเราในอนาคตยังไงบ้างคะ
CEO เนี่ย ไม่ใช่หมายถึงตัวผู้ว่าการคนเดียว CEO เนี่ยผมต้องการคนที่เป็น CEO เนี่ยทุกระดับ
ทุกระดับ
ทุกระดับนะต้องมี CEO ไม่ว่าจะเป็น ในระดับหัวหน้าแผนกผู้อำนวยการกองผู้อำนวยการฝ่ายนะครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
เพื่อ ที่จะพัฒนาเขาเหล่านั้นให้ไปเป็น CEO ตัวจริงในอนาคต
อืมคือเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้เลยอืม
เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้เลยต้องเป็นผู้นำทุกระดับ
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีๆนะวันหนึ่งมี CEO อยู่คนเดียว
อืม
นะครับคือเป็นผู้นำไม่ใช่พัฒนาผู้ตามมานะ
อืม
ต้องพัฒนาผู้นำที่จะเป็นรุ่นต่อไป
อืม
ในการที่จะขับเคลื่อนองค์กรเพื่อไม่ให้เกิดการขาดตอนนะฮะเราก็มีโครงการที่เราเรียกว่า
สะดุดเนาะ ค่ะ
District CEO
District CEO
District ที่แปลว่าเป็นเขตเป็นอำเภอเนี่ยเพราะเรามี
เขต
18 เขต
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเขตสามเสน
อืม
คลองเตยนนทบุรีสมุทรปราการ
ค่ะ
เขาเหล่านั้นคือตัวแทนของผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง
อืม
เขาต้องดูแลเรื่องการบริหารจัดการในนั้นได้
ค่ะ
ทำหน้าที่แทนผู้ว่าการได้
อืม
นะครับมีลักษณะคล้ายๆเป็น entrepreneurship
เหมือนกับเป็นเจ้าของกิจการ
เป็นเจ้าของกิจการถูกต้อง
ค่ะ
ก็ดูแลทั้งเรื่องของผลประกอบการ
อืม
ต้องดูบัญชีเป็น
อืม
นะครับต้องดูเรื่องของเงินเป็น
ค่ะ
ต้องดูเรื่องของคนเป็น
อืม
ต้องดูลูกค้าเป็น
ค่ะ
ต้องดูเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆเป็นเอาเป็นอย่างง่ายๆเลยก็ว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัท
อืม
คุณจะต้องดูอะไรบ้าง เราก็มีคอร์ส
ค่ะ
เหล่านี้ให้เขาเรียน
อาเพื่อเหมือนให้ติดอาวุธให้เขาเตรียมความพร้อมให้เขา
ใช่ ฮะ หลังจากตำแหน่งเขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต ขึ้นไปอีกทีก็จะเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการ
ผู้ช่วยผู้ว่าการ
รองผู้ว่าการ
อา
แล้วก็ผู้ว่าการ
อื
คิดดูถ้าเกิดเราพัฒนาเขาเนี่ยให้เป็น CEO ตั้งแต่ตอนเป็นผู้อำนวยการฝ่าย
ค่ะ
เขาก็จะเริ่มมีภาวะผู้นำตั้งแต่ตอนนั้นเรื่อยไป นะครับเป็นการสร้างผู้นำในทุกระดับ
ดูแล้วยุทธศาสตร์ในเรื่องของคนนี่ท่านแบบทำครบแน่นปึกเลย
ก็ผมชอบเรื่องนี้
ชอบเรื่องคนเหรอคะ
ชอบเรื่องคน
ท่านพอแชร์ให้ฟังได้ไหมคะว่าไอ้ความเป็นผู้นำที่เรารู้สึกว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกว่าเรื่องคนสำคัญ
คือผม คุ้นชินกับเรื่องของการ เป็นโปรเจกต์มาตลอดชีวิตการทำงานผมรู้เลยว่าการที่จะประสบความสำเร็จในแต่ละโครงการเนี่ยคนเท่านั้น นะครับทำยังไงให้เขาแกร่ง ทำยังไงให้เขาตัดสินใจแทนเราได้ทำยังไงให้เขาสามารถที่จะรู้จักวิธีการบริหารจัดการ ยามที่ไม่มีเรา นะครับซึ่ง งานที่เป็นโปรเจกต์มันสอนเรื่องพวกนี้มา
เพราะนั้นเราคือยามที่ไม่มีเราเขา
ยามที่ไม่มีเรา เพราะทุกวันนี้เราผมก็จะบอกว่าอย่าคิดว่ามีคนอยู่ข้างหลังคุณ คิดว่าไม่มีพี่อยู่ข้างหลังคุณ คุณจะต้องทำให้ได้ เพราะอันนี้คือคุณสมบัติของผู้ว่าการเพื่อไปทำให้ยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จตามที่เราวางไว้ตามที่วิสัยทัศน์ที่เรากำหนดไว้ว่าเราจะเป็นโน่นเป็นนี่อย่างเราของเรานี่ก็คือ เราจะเป็นพลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร และเป็นองค์กรพลังงานอย่างยั่งยืนในปี 2580 คน ต้องสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์เพราะนั้นการทำงานเนี่ย คือเราไม่ใช่ เอาขึ้นไปทางอินพุตนะเราใส่อะไรเข้าไปใส่องค์ความรู้ โน่นนี่นั่นใส่อะไรไป ถามว่ายุทธศาสตร์ต้องการไหม มันอาจจะไม่ต้องการก็ได้ ในยุคนี้เนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีเยอะมีการใช้ AI เยอะเราใช้ AI แต่ถ้าเราป้อนคำถามไม่เป็น AI ก็ให้คำตอบที่ไม่ดี
ไม่ใช่
เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เราก็ต้องไปสอน การเขียนพร้อมให้กับ AI อะไรต่างๆเนี่ยยกตัวอย่างแบบนี้เพราะฉะนั้น ผมอยากแชร์แล้วกัน ว่าการคิดในการพัฒนาคน ต้องมีกรอบอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นตัวตั้ง
มีเป้า
มีเป้าหมายนะครับว่าจะไปกันอย่างไรแล้วก็เราก็จะพัฒนาตามนั้นอย่างถูกต้องตรงกับความต้องการขององค์กร
ค่ะชอบมากเพราะว่า เป้าหมายต้องชัดในเรื่องของการพัฒนาคนใช่ไหมคะอย่างวันนี้หลายๆองค์กรก็อาจจะมีเป้าหมายแล้วล่ะแต่ว่าในการพัฒนาคนอาจจะลืมมองไปว่าเอ้ยเราพัฒนาคนสู่เป้าหมายอะไร
ใช่
และเป้าหมายที่เราต้องการเราต้องใส่อะไรให้กับคนของเราบ้าง
ใช่
ได้เลยค่ะวันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆจากทางท่านผู้ว่าแล้วก็ได้เรียนรู้เส้นทางชีวิตกว่าจะมาเป็นท่านผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าวิลาศเฉลยสัตย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับคุณมุกยินดีครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้มุมมองของผู้นำที่เขาเชื่อว่าเขาไม่ได้เป็นผู้นำที่เก่งที่สุดนะคะแต่เขาเป็นผู้นำที่มาในเวลาและจังหวะที่เหมาะสมขององค์กรนั่นเองค่ะสิ่งที่สำคัญมากๆที่วันนี้ได้เป็นข้อคิดเลยก็คือว่าความสำเร็จของผู้นำนะคะไม่ได้วัดในวันที่ผู้นำยังนั่งดำรงตำแหน่งอยู่แต่เราต้องลองมาดูว่าผู้นำได้สร้างหรือว่าส่งต่อความสำเร็จให้กับ next generation leader หรือว่าผู้นำรุ่นใหม่ๆให้กับองค์กรบ้างหรือเปล่าและ EP หน้าของ The Pulse นะคะเราจะไปพบกับผู้นำท่านไหนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยค่ะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ